ตื่นเช้าขึ้นมากับพอสร้างครับโอ้จากไงครับ โอ้ขอแต่ว่ามีแต่โศกแต่มันมีแต่โศกแต่ไส้ครับผ่านเข้ามาผุบมาพอแล้วครับนี่โศกใหญ่ดีแล้วครับ นี่ครับ สร้างเดินเข้าบ้านครับ สุดยอดเลยครับโอ้บึงหลวงบึงงาครับเป็นมันงามครับงามเนี่ย
พี่น้องหลานน้อยรอดสร้างได้ไงเด้อรอ้ดท้องสร้างคนน้ำมนต์นะครับเด้
โอ ครับ นี่ครับ
อผู้น้อยบ่รอดบ่ครับ
เออ
รอดท้องคนน้ำมนต์ใส่บาตรใส่เฮียนเด้อื
อ มโอ้ไผ่
แหวนใส่เด้อครับเด้อ
นี่ครับ ครับ
ซอยสร้างแหวนสร้างเด้อจ้า
อืม งามครับโอ้ใหญ่ครับ
เบิ่งสร้างตัวใหญ่
เอาบ่เอาร้านหลอดทองสร้างบ่
บ่พาหลานหน่อยรอดสร้างบ่จ้า
บนบน อืม
บ่จ้าย่า เพิ่นพาหลอดตัวจะได้เลี้ยงง่าย
อืม
บ่ต้องย้านดอกได้หลอดสร้างง่าบารมีหลายเด้อ
อืม เห็นบ่
พาหลอดพาหยังอยู่หลังสร้าง
มันเขามาบ้านครับ
มันรอดมานี่นะ
อืม
จะได้เลี้ยงง่าย
อืม อืม
สร้าง
ใหญ่มาได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้
สร้างนี่เป่าอ่ะคนไหน
อ สร้างได้เพิ่นเป่าให้รอดแล้ว
สร้างหน้าพร้อม
นี่นะครับ
เจ้าคนกับเป่า
ค่ารอดจักบาทจ้ะ เก้าสิบเก้าบาท
ร้านค้า
บ่ได้รอดสร้างง่ายง่ายๆเด้อจ้า
นี่ครับ ส่วนมากบ่กันบ่ได้เขามาง่ายคือวานน่ะเนาะ
บ่มีง่าส่วนมากสิบ่มีง่าเนาะ
อืม อืมโอ
ส่วนมากบ่มีง่ามากตัวนี้
้งางาม งางามงางาม
เอาเพิ่นเอาเพิ่นตัวมาหลอดบ่แม่จ้ะยาย
นี่ครับบรรยากาศครับ
เอาน้ำใส่ปูสิแป้งใส่เด้อแล้วก็เงินเก้าสิบเก้าบาท
เอาใส่เฮียนใส่ซ่านใส่รถใส่ล่าเฮาพร้อม
อืม
ตอนแรกเพิ่นก็สิเป่าน้ำมนต์ใส่รถให้พ่อ
นานๆที่ครับจังที่ได้พบได้พ้อ
แม่น้ำใส่แป้ง
อืม อืม
มันมาเลี้ยงยากจ้ะ
ตลอดที่ดอกย้ายเดี๋ยว
เลี้ยงง่ายฉลาดพร้อมเด้อ เว้านี่ใหญ่มากนี่เว้าบ่ทันดอก
ผู้หญิงเด้
ไปบ้านดีหน้า ให้เลี้ยงง่ายๆเด้อลูกหลานเด้อมื้อนี้เด้อ ใหญ่มาได้เป็นเจ้าคนนายคนบอกง่ายสอนง่าย
นี่แหละโจโจ้เมืองสารคาม เนาะ อีแป้งมันไปไสมันไปบ้านบ่ อย่าไปก็ไปเบิดเลยเด้ออย่ามาอยู่ กูนี่จำกูได้โมโหนี่มันมึง กูได้ลืมเด้อกูจำเลย
โอ้ได้ลอดทองสร้างแล้ว หลานหน่อยสิได้ลอดทองสร้างแล้วบาททิ้ง นี่แหละครับ โอ้คนเขามาครับโอ้ ไงครับสูงครับ โอ้ก็ยังเป็นเพิ่นหุ่มเนาะ
วันกับว่าพันทุกวันเบิดมือ บอกยังมือแรงกันฝนตก
แป้งเข้านี่ติ
ไม่มากเห็นไหม ถ่ายรูปให้หน่อยนี่ ตามาถ่ายรูปมามาหน่อย มันออกหมอนที่ตึงรถตึงจัง
แป้งเข้าท่านี่ป่ะจ้ะ
แม่นจ้าชิดใส่เลย อันนั้นเนี่ย ชิดใส่เลยเดี๋ยวรอเดี๋ยวจะเป่าน้ำมันต์ ผู้ได้น้อยน่ะบ่รอดบ่จ้า พาลูกพาหลานรอดเด้อจะได้เลี้ยงง่ายโตไวตัวเอาเงินมาใส่นี่ เออเลี้ยงสร้าง จ้าไง จ้าเพียงก่อนใส่ลูก
อืมเห็นได้ดีนะ
ดูช้างมันทำอะไร มันหนักมันจะสองไปเลยจ้าคุณค่าร้านหอแดดทองสั่งให้อยู่ดีมีแห้งเลี้ยงง่ายๆตัวไว้ไว้คือสร้างเด้อพญาสร้างใหญ่ปกปักรักษาลูกหลาน บอกง่ายสอนง่ายใหญ่มาจะเป็นเจ้าคนนายคนเด้อ
โอ้ยเว้าขึ้นแล้วคนหัวลุกโลด
โด่งดังคือสร้างเด้อสาธุมาสิยาย
เห็นบ่คนคิงลุกขึ้นโลด
ยายมา คือถามมันยายเด้อให้ปอให้โตให้โลกให้ไฟ
เอาลงเลยเด้อตา
เรียกยังไงบารมีถึงอยู่ดอก
กลัวเจ้าเหรอว่ามาโดนแม่บ่ต้องย่าน
อืม
บารมีถึงต่างหน้าอยู่ดอก
บารมี สร้างใหญ่ปกปักรักษาสามรอบเด้อแม่บ่ต้องย่านเด้อใจดีใจหลอดเด้อพอจะได้อยู่ดีแห้ง
บารมีบ่ถึงบ่ได้รอดต่างหน้าดอก
เป็นจะได้ง่ายๆเด้อ
อย่าว่าเว้าเก่งหลายเด้อ
ง่ายสอนง่ายเด้อเรียนหนังสือเก่งๆไข่ไข่เก็บกับพันให้กับไปไปไกลๆใหญ่มากพ่อแม่จะได้เพิ่งพาบารมีอยู่ดีมีแห้ง
นี่มาไปโรงเรียนก็ไปสอนครูว่านี่เก่ง โลกมื้อนี้
เงินหมื่นลังของบ้านเงินล้านลังของเฮือนการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองเด้อสาธุสาธุ อยู่ได้ความ
หลอดผู้ใดบ่ขาดจากไร่นะ
มาถึงเนี่ย เก่งหลอดเดี๋ยวเก่ง
เรียนจริงพวก
บอกเก่งเรียนเก่ง นั่งเช่นบนห้องได้แม่
ยายอยู่เราเราก็ได้ยายเฮามันออกเด้ เฮาก็เก็บผมมันกำลังดังนำ อ่ะขอสูงให้ขอให้โตให้
เติมเติมเด้
เอาใจราคา
ออยู่ดีมีแห้งคนเจ็บจะได้ความไข่แดง
ปังปังปังครับ
อยู่ทะเบียนรถเด้อ
ปังปังคอยจิบปังปังครับ
ครับ
กลับแล้วครับ
เดี๋ยวไปผสมน้ำให้คนหน่อยๆอาบเด้อ